ครับสวัสดีครับต่อจาก EP ที่แล้วนะฮะ FC ทุกคนก็กำลังจะ แข่งนะฮะ FC นะครับบัลเล่ก็วอร์มอยู่เนาะ FC นะครับ ฟุตบอลนี่ก็ กำลังจะแข่งแล้วนะฮะ
รายชื่อนักกีฬาทั้งสองทีมไม่ทราบว่าส่งหรือยังครับถ้ายังไม่ส่งก็ขอ ให้ส่ง ให้น้ำแน่นะครับ
แต่ละทีมนะคะขอให้ส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยนะคะมารับ
กำลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปแล้วก็ไปลงชื่อค่ะแล้วก็ส่งที่กองอำนวยการ
ปรึกษากันอยู่นะฮะ FC
ฝ่ายประชาสัมพันธ์จะได้อ่านรายนามนะคะของนักกีฬา ของแต่ละทีมนะคะส่งไปเลยนะคะ
โค้ชนะฮะ อันนี้ นี่นะครับอันนี้ซุ้มเต็นท์บ้านหนองท่มความเจริญนะฮะอันนี้นะครับซุ้ม
คำกุ้ง เจริญ
ขอบคุณกับคุณโค้ชครับ
เนี่ยฮะ
คำขอนะคะส่งรายชื่อเลยลูก
นะครับทางผู้บรรยายบอลนะครับได้รอรายชื่อของทั้งสองทีมอยู่นะครับถ้าอย่างนั้นก็ขอความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือ
นะครับเริ่มแล้วนะฮะ พร้อมแล้วนะฮะ
ช่วยส่งรายชื่อหน่อยเพื่อ อรรถรสทางบรรยายฟุตบอลคู่นี้นะครับ
เริ่มแข่งแล้วนะ FC นะครับก็ อันนี้เริ่มแรกนะฮะ
สำหรับนักฟุตบอลนั้นนะคะก็ขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ
นี่คำกรุงเจริญนะครับกับ
สำหรับการบรรยายบอลคู่นี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้จากนี้วาจา
เดี๋ยวนะ
ก็
นะครับ
เล่นอย่างถูกกติกามารยาทนะคะ
คำกรุงกับ นะฮะโปรแกรมของเขานะฮะ FC
เพื่อจะเป็นแบบอย่างที่ดี
เป็นลูกออกทาง ริมเส้นด้านทิศตะวันตกนะครับเป็นลูกทุ่มของคำค้อ
เดี๋ยว อ๋อคำคองกับคำกรุงนะ
ในช่วง
FC นะครับ
ขาล้วนนะครับ แทงบอลเข้า
เขาวิ่งเข้าไปโอ้โห
เขตโทษไม่ถึงเขตโทษนะครับตรงโต้กลับอย่างเร็ว ลูกอยู่ริมเส้นด้านทิศตะวันตก
ก็ของเชียร์นะ FC
ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ โดยไม่เจตนาโดยไม่ตั้งใจ ขอชื่นชมนักกีฬา
เตะเปิดขึ้นมา
เป็นลูกเซตพีจังหวะเดียวหน้าประตูลูกนี้ประตูไม่รับ
นะฮะเอาวางนะฮะ
นะครับ ลำเลียงลูกขึ้นมาทางฝั่ง ขวา
ฟาวนะฮะ FC ลมนะฮะ FC ลม
ครับ
มา
กรรมการเป่าถือว่าสิ้นสุดนะครับฟังกรรมการอย่างเดียวนะครับ
ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ นะครับ คำค้อกับ
การทำประตูครั้งแรก
คำกุงนะฮะ FC นะครับเนาะ
ประตูไปเพียงประมาณ
เรามาดู ไปดูตะกร้อกันนะ FC นะครับ วอร์มอยู่
ไกลนิดนึงนะครับ เก็บมาไม่ทัน
กองเชียร์นะครับ เต็มเลย
จากนั้นก็ช่วยเก็บไปส่งที่กองอำนวยการด้วยเพื่อใช้ประกอบในการแข่งขันนะครับ ก็ส่งคนนี้เด้อ ลูกฟุตบอลที่ลูกมันหายออกไปเมื่อกี้เด้อ เพราะว่าการแข่งขันฟุตบอล กีฬาฟุตบอล กีฬาลูกเทพแดงนะครับ เริ่มเล่นต่อครับ ช่อง 7 สีแดง เพื่อที่จะเอาเข้าตะกร้อ
ลุ้นนะ
เป็นลูกทุ่มของคำค้อ ใกล้จะถึงกลางสนามพอดี ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ของทางฝั่งคำกุง
อ่ะ ก็เริ่มแล้วนะฮะ FC นะครับ คำบอนแล้วก็หนองท่มนะฮะ FC
โครงการ
หนึ่งแล้วนะฮะ
0 1